ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Windows 10 นะครับ เกี่ยวกับ ใครที่ลืมรหัสผ่านนะครับในการเข้าเครื่องนะครับ ก็วันนี้จะสอนวิธีการแก้ไขกันนะครับว่าการลืมรหัสผ่านเนี่ยต้องแก้ยังไงนะครับ วิธีนี้นะครับอย่างแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือ ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับหรือ CD-ROM นะครับที่เป็นตัว install Windows นะครับเดี๋ยวผมใครที่นะครับยังไม่มีตัวแฟลชไดรฟ์นะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดตัว install Windows นะครับก็ไปดาวน์โหลดมาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นวิธีการทำแฟลชไดรฟ์นะครับในการ ติดตั้ง Windows นะครับ อันนี้ต้องใช้นะครับ อย่างที่สองที่จำเป็นต้องรู้ก็คือการเข้า BIOS นะครับ หรือการ ทำ boot menu นะครับให้ขึ้นมา เพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมาก เพราะว่าบางคนเข้าเมนบอร์ดไม่เป็น หรือทำ boot menu ไม่เป็น ก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เพราะว่าตรงนี้เราต้องมีความรู้นิดหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องสั่งให้บูตผ่าน CD-ROM หรือแฟลชไดรฟ์ที่เราจะติดตั้ง Windows นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากเราติดตั้งเราเข้ารหัสผ่านไม่ได้นะจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ สมมุติว่าผมเข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมเริ่มแล้วนะครับ อันนี้ ผมจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ก็ให้สั่ง restart นะครับ หลังจาก restart แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเครื่องที่เป็นของ Dell หรือเป็นของ ซัมซุงอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น F8 หรือ F9 นะครับในการสั่ง boot menu นะครับ หรือไม่ก็เป็น Boot Manager จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะจะไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่ F7 F6 F7 F8 F9 F10 F11 F12 นะครับ มันจะขึ้น boot menu นะฮะสำหรับคนที่เสียบแฟลชไดรฟ์ในการทำ boot สั่งบูตผ่านแฟลชไดรฟ์นะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยไม่มี boot menu ขึ้นไม่ได้ คุณอาจจะต้องเข้า BIOS เองโดยเข้าไปจากF2 นะครับ หรือกด Del นะครับ ไปสั่ง การตั้งค่าให้บูตผ่าน CD-ROM หรือ Flash Drive นะครับ ที่คุณมีตัว install Windows นะครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้วนะครับ คุณอย่างเข้ามาเนี้ย อันนี้ผมมันเป็น CD-ROM นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น VMware ที่ผมลงอยู่นะครับ ก็จะเป็น CD-ROM ตัวติดตั้ง Windows นะครับ มันก็จะขึ้นคล้ายๆ ให้เราติดตั้ง Windows นะครับ ก็กด Any key ไปตอนมันขึ้นจุดๆๆนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ อันนี้จะงงนิดนึงครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยในการติดตั้ง Windows นะฮะ แต่คนที่เคยติดตั้ง Windows แล้วตรงนี้มันก็จะไม่ยากอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องค่อยๆศึกษาดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับพอเราติดตั้ง Setup Windows นะครับ ก็ให้กด next ไปหนึ่งทีนะครับ ปกติหน้าแรกจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมให้กด next ไปหนึ่งทีนะฮะ จากนั้นให้กดที่ Repair Your Computer ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับมันจะมี Choice Option ขึ้นมานะครับ ให้คุณเลือกนะ Troubleshoot ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Command Prompt นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เป็นไดตรงนี้นะครับ ให้คุณนะครับ พิมพ์นะครับ diskpart นะครับ Diskpart เนี่ยเราต้องการที่จะดูว่าเครื่องเรามันมีไดร์ไหนบ้างนะครับ เพื่อที่นะครับจะ คาดเดาว่าไดร์ของเครื่องนั้นน่าจะเก็บ Windows อยู่นะครับ ก็คือเราหาไดร์ C หรือไม่ก็อาจจะเป็นไดร์อื่นๆที่มี Windows อยู่นะครับ หลังจากเข้า diskpart แล้วนะครับ พิมพ์ diskpart ตรงนี้แล้วกด Enter รอแป๊บนึง ก็ให้พิมพ์ list นะครับ volume นะครับ volume นะครับ เราจะเห็นไดร์ทั้งหมดนะครับ จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้มีของเครื่องผมมีแค่ C กับ D นะครับ ไดร์ C ไดร์ D ของผมเนี่ยมันขึ้นไทยเป็น C-ROM แน่นอนนะครับ เป็นที่เก็บ Windows ที่ผมบูตขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วก็ไดร์ C เนี่ยน่าจะเป็นที่อยู่ Windows ที่เดียวเลย เพราะมันมีอยู่59 59 จิก สำหรับใครที่นะครับไม่รู้ว่าเครื่องตัวเองมี Windows อยู่ที่ไดร์ไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไดร์ C แหละครับ แต่ว่าถ้าไม่รู้จริงๆว่า ไดร์ C มันถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยมันมีวิธีเช็คอยู่นะครับ โอเค พอเราจำไดร์ของเราทั้งหมดในเครื่องก็จำไว้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องเอาไปเช็คดูว่าในโฟลเดอร์เนี้ยในโฟลเดอร์ในไดร์ต่างๆเนี่ยอันไหนที่มีโฟลเดอร์ Windows อยู่นะฮะก็คือที่เก็บตั้ง Windows นั่นเองนะฮะหลังจากเรา list มาแล้วนะครับเราก็พิมพ์ exit ออกนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเช็คทีละไดร์สมมติว่าไดร์ผมไม่แน่ใจไดร์ D สมมตินะครับ ผมไม่แน่ใจไดร์ D ผมก็พิมพ์ D colon อย่างนี้นะฮะ แล้วผมก็กด dir นะฮะสังเกตตรงโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับที่เป็น dir ตรงนี้จะเป็นโฟลเดอร์ ให้หาโฟลเดอร์ที่ชื่อ Windows นะฮะอันนี้ไม่มี Windows แสดงว่าไม่ใช่ไดร์ D นะฮะผมก็ลองเปลี่ยนเป็น C colon นะฮะแล้วพิมพ์ dir เหมือนเดิมนะฮะ สังเกตนะครับตรง ไดร์ C นะครับ จะมีโฟลเดอร์นะครับเห็นไหม dir ที่เป็น Windows ก็แสดงว่าไดร์นี้แหละนะครับ เป็นไดร์ที่เก็บ Windows อยู่นะฮะเมื่อคุณได้ไดร์ที่เก็บ Windows แล้วนะครับ ให้คุณพิมพ์ cd นะครับ แล้วก็ Windows นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ของ Windows นะครับ แล้วก็ System นะครับ 32 ครับ ให้พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ cd Windows แล้วก็ slash นะครับ System 32 นะครับ คุณจะเข้ามาในตำแหน่ง path ของ System 32 นะครับ จากนั้นครับ คุณจะเป็นต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่านะครับ utilman นะครับ utilman นะครับ .exe นะฮะ เดี๋ยวนะผมลืมไป คุณต้องพิมพ์ move ก่อนนะ move นะฮะ move นะครับ utilman.exe นะครับ คือเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ utilman นะครับ ให้กลายเป็น utilman นะฮะ .exe นะครับ แล้วก็ dot อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเป็น .o นะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ ว่าเราเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะครับ ก็คือแนะนำให้เป็น .o แบบผมก็ได้นะครับ พิมพ์ move นะครับ utilman.exe แล้วก็ utilman.e.o คือเปลี่ยนไฟล์ตรงนี้ให้กลายเป็นชื่อนี้นะฮะ แล้วกด enter ไปนะฮะ หลังจากเปลี่ยนไฟล์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการนะครับ copy นะครับ cmd นะครับ ให้กลายเป็นชื่อ utilman แทนนะครับ copy เราใช้คำสั่ง copy นะครับ แล้วก็พิมพ์ cmd.exe นะครับ แล้วก็ตามด้วย utilman นะครับ .exe นะครับ ให้พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ คือ copy นะครับ cmd นะครับ ก็คือเราจะให้ utilman เนี่ยมันเป็นไฟล์เดียวกับ cmd.exe ก็คือตัวเป็น command prompt นั่นเองนะครับ จากนั้นให้กด enter ครับ เมื่อได้ลักษณะนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เราเปลี่ยน utilman เนี่ยให้กลายเป็น cmd.exe เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด restart ออกมาได้เลยครับ pw โดยคำสั่ง pw tw เอ้ย wp นะครับ e util นะครับ til นะครับ แล้วก็ reboot นะครับ โอเคนะครับ พิมพ์ wpe นะครับ แล้วก็ util reboot นะครับ สั่ง reboot เครื่องนะฮะ หลังจากเรา restart นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าของWindows ที่เราลืมรหัสผ่านแล้วเราเข้าไม่ได้นะครับ แต่เมื่อกี้นี้เราเปลี่ยนไฟล์นะครับ utilman ให้เป็น cmd ก็คือตัวนี้ครับ คือเมนูนี้นี่เองนะครับ ที่เป็น off access อะไรเนี่ย ก็คือตัวนี้เราเปลี่ยนจริงๆ มันเป็น utilman แต่เราเปลี่ยนเป็น cmd ก็คือเมื่อเรากดตัวนี้มันจะกลายเป็น command prompt ขึ้นมาทันทีนะฮะ เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนเป็น เห็นไหม utilman จริงๆเนี่ย ตอนนี้มันเป็น cmd อยู่ แต่เราแค่เปลี่ยนชื่อเป็น utilman เฉยๆนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากเราเข้าตรงนี้มาแล้วนะฮะ ให้คุณนะครับใช้คำสั่งนะครับ net user นะฮะ ในการนะครับดู user ภายในเครื่องของคุณว่า user ของเครื่องของคุณมีอะไรนะครับ ในนี้ของผมที่เป็น user ที่ผมเข้าไม่ได้คือ banana ให้สังเกตจากตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่คุณเข้าไม่ได้เนี่ยเป็น user อะไร อันนี้ก็คือ banana นะฮะ ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองมี user อะไรก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือ banana นั่นเอง แต่ว่าคนอื่นอาจจะใช้ชื่อไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาดู user ว่าเป็น user อะไรนะครับ วิธีต่อไปที่เราจะทำก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ โดยที่ใช้คำสั่งนะครับ net นะครับ แล้วก็ user นะฮะ แล้วก็พิมพ์ฟันหนูนะครับสองอันนะฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ user นะครับ ในที่นี้ของผมเป็น banana นะครับ พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะฮะ net user นะครับ แล้วก็ฟันหนู 2 อัน แล้วก็ banana แล้วก็ปิดท้ายด้วยฟันหนู แล้วก็พิมพ์ star นะครับ อันนี้คือคำสั่งนะครับในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะฮะ แล้วก็กด enter นะฮะ มันจะให้เรานะครับใส่รหัสผ่านนะอันนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่าน เพราะว่าเราลืมแล้ว เราก็เอาไว้ตั้งที่หลังก็ได้นะครับ เราก็กด enter ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ให้มีรหัสผ่านแล้ว อันนี้มาใช่เรา retry นะครับก็คือให้ใส่รหัสผ่านอีกครั้ง แล้วกด enter อีกครั้งนึงครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการใส่รหัสผ่าน มันจะขึ้น command complete นะครับsuccess นะครับ ก็คือตอนนี้เราสั่งนะครับในการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ exit ออกมาได้เลยครับ หรือไม่กดกากบาทตรงนี้ก็ได้นะ เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากเรานะครับเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วก็คือเราสั่งไม่ให้มันมีรหัสผ่านไปแล้ว เราลองกดเข้าได้เลยนะฮะ เราจะสามารถเข้าสู่ Windows ได้ทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนนะครับในการ เปลี่ยนรหัสผ่าน หรือไม่ก็ตั้งค่าไม่ให้มีรหัสผ่านสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะครับสำหรับ Windows 10 นะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนที่เรายังต้องทำก็คือเปลี่ยน utilman นะครับให้กลับมาเป็น utilman จริง ๆ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนเมื่อกี้เรากดเนี่ยมันเข้า command prompt ถูกไหมเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ utilman ให้กลับมาเป็น utilman เหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้เราก็จะสั่ง restart เหมือนเดิมนะครับ สั่ง restart นะครับ แล้วก็ให้นะครับทำการเขาเรียกว่าให้เข้าเหมือนเดิมนะครับ ให้เข้า boot menu เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เหมือนติดตั้ง Windows เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะเข้าตัวติดตั้ง Windows เหมือนเดิมให้ทำเหมือนเดิมเลยครับ กด next แล้วกด repair นะครับ your computer นะครับ กดนะครับ troubleshoot นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้า command prompt นะครับ เหมือนเดิมนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับพิมพ์ไปที่ได C นะครับทำเหมือนเดิมครับ cd นะครับ Windows นะครับ แล้วก็ /system 32นะครับ เข้ามาตำแหน่งที่path นี้นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนนะครับชื่อนะครับ ให้เป็น utilman เหมือนเดิมนะครับสั่งใช้คำสั่ง move นะครับ แล้วก็ utilman.exe นะครับ แล้วก็ .old ก็คือไฟล์ตรงนี้ที่เราเปลี่ยนทีแรกเลยนะครับ ที่เรา backup เอาไว้นะครับ แล้วก็สั่งให้มันนะครับ กลับมาเป็น utilman เหมือนเดิมนะครับ .exe นะครับ ใช้คำสั่งแบบนี้นะครับ move นะครับ utilman แล้วก็ไฟล์ utilman.exe.o ที่เราเคยเปลี่ยนตั้งแต่ทีแรก แล้วก็สั่งให้มันกลับมาเป็น utilman เหมือนเดิม กด enter นะครับ ในที่นี้จะตอบ yes หรือตอบ all ก็ได้นะครับไม่ที่ผมตอบ a แล้วกันนะก็คือ all นะฮะ มันจะถามว่าให้คุณเขียนทับลงไปไหมนะครับ ก็คือตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ สั่ง restart ได้เลยนะครับ ก็คือตอนนี้เครื่องของคุณนะครับ ก็จะทำกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนนี้คือเสร็จขั้นตอนในการเขาเรียกว่ากู้คืนรหัสผ่าน หรือไม่ก็เปลี่ยนรหัสผ่าน Windows 10สำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับสำหรับใครที่ลืมรหัสผ่านของ Windows 10 นะครับ มันจะยุ่งยากตั้งแต่ทีแรกเท่านั้นเองก็คือตอนที่เราจะต้องมีตัว install Windows เป็นแฟลชไดรฟ์หรือเป็น CD-ROM นะครับ แล้วก็วิธีการเข้านะครับจาก boot menu นะครับ ให้เลือกให้เข้า boot ผ่าน CD-ROM หรือ boot ผ่านแฟลชไดรฟ์ที่เรามีตัวตั้งWindows 10 นั่นเองนะครับ ก็วิธีการทำก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ติดปัญหานะครับ หรือต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ เวลาถ้าว่างๆหรือไม่มีเพื่อนสมาชิกมาตอบก็จะได้ช่วยกันตอบนะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็แนะนำให้กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆ เทคนิคอะไรใหม่ๆ ที่คลิปอัพขึ้นมานะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทราบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ